อันดับ สอง ของผลโหวตของผู้ช่วยศาสตราจารย์ของเราก็คือ But If You Close Your Eyes เป็นอีกมีมที่มีแนวทางง่ายๆ แล้วก็อยู่ในกระแสที่เป็นที่นิยมของผู้ที่รับชมมีมทั่วไป และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นมีมที่แอบดังครับ ก่อนรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว
ยินดีต้อนรับนักศึกษาหน้าใหม่เข้าสู่คลาส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขอที่จอดรถผ่านทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจได้เลย
สวัสดีครับเฮีย วันนี้ผมมาขอ วัคซีนป้องกันไวรัส เอฟ โฟร์ โอ ทู นะครับ ได้สิ อ่ะ ก่อนอื่นมากด subscribe ก่อนเลย เออ นั่นแหละ สมัครสมาชิกด้วย ไม่ไม่ไม่สมัครก็ไม่ว่า อ่ะ ต่อไปนะ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทร พ่อแม่ แฟน ทะเบียนบ้าน ชื่อสัตว์เลี้ยง บัญชี รหัสผ่าน YouTube ที่ทำงาน ร้านอาหารที่ไปบ่อย คนที่เจอล่าสุด ทะเบียนรถที่ขับ เส้นทางไปทำงานบ่อย หรือจะเป็นกาชาที่เปิดได้ล่าสุดเนี่ย อ่ะ ขอขอแค่นี้เอง เออ แล้วก็เอาวัคซีนไปเลยนะ ไม่ว่ากัน แต่ขอขอกรอกให้หมดเลย ถ้ากรอกไม่หมดมีปัญหาแน่ คือถ้ามันลำบากขนาดนี้ไปขอกับสถาบันดีกว่าครับ แค่ช่วยเหลือผ่านทาง True Wallet Coffee แล้วก็ PromptPay ส่วนจะได้วัคซีนตอนไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวบอก ว้าฮ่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 า
But if you close your eyes, does it almost feel like nothing?
มีมนี้นั้นสำหรับคนไทยก็คงรู้จักกันไม่มากก็น้อยแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ติดตามในชุมชน สื่อหรือผู้ที่เผยแพร่มีม ในวันนี้จะเป็นช่วงเวลาของมีมแนวทางนี้กันครับ But If You Close Your Eyes นั้นเป็นท่อนร้องท่อนฮุกในเพลง Pompeii จากวง Bastille เพลงนั้นถูกเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบสาม รวมระยะเวลาเพลงนี้ก็มีอายุประมาณ แปด ปีเข้าไปแล้ว ตัวเพลงนั้นในช่วงเวลาที่ปล่อยออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดี อีกทั้งเพลงก็ติดอันดับหนึ่งของ Billboard ในปี สองพันสิบสาม ในประเภทเพลง Alternative และติด ห้า อันดับแรกของ Top หนึ่งร้อย ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ และอีกหลายรายการจัดอันดับอีกมากมาย นอกจากนั้นเพลงนี้ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีด้วย ด้วยยอดวิวที่มากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านครั้งในปัจจุบันนี้ เร่งเวลาไปในปี สองพันยี่สิบ เพลงนี้กลับได้รับความนิยมขึ้นด้วยเวทมนต์บางอย่างที่เรียกว่ามีม ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ในกระทู้ r slash okbuddyretard กระทู้ที่ว่าด้วยการโพสต์รูปวิดีโอหรือ shitpost ที่ไม่สนคอนเซปต์ใดๆ ผู้ใช้ที่ชื่อว่าทาโคได้โพสต์วิดีโอที่มีข้อความเขียนว่า close your eye is not there ภาพที่ปรากฏก็คือเกาะอังกฤษที่หายไปเมื่อมีเอฟเฟกต์การกระพริบตาเกิดขึ้น พร้อมกับท่อนฮุกของเพลง
But if you close your eyes, does it almost feel like
มุกต่อไปนี้เป็นการล้อเลียนการออกจากการเป็นสมาชิก อี ยู หรือ Brexit ซึ่งก่อนหน้านี้การตัดสินใจด้านการออกจากการเป็นสมาชิกของประเทศอังกฤษนั้น เป็นที่พูดถึงมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปี ซึ่งในที่สุดประเทศอังกฤษก็ออกจากการเป็นสมาชิกของ อี ยู อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และเกิดเป็นการล้อเลียนกระทู้ทั้งเล็กใหญ่โดยเฉพาะกระทู้การเมือง แต่ที่เป็นที่ชัดเจนก็คือมันลามจนมาถึงเหล่าผู้ที่shitpost กันแล้ว โพสต์ดังกล่าวได้รับความนิยมสนใจพอสมควร ต่อมาใน YouTube ก็มีผู้ใช้ที่ชื่อว่า Commie the Gulak ทู บี ทู ที Official รีอัปโหลดวิดีโอของทาโคในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ จากนั้นก็มีการลอกการบ้านกันเกิดขึ้น ผู้ใช้ YouTube Search ล้อเลียนในแนวทางเดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นประเทศมาเลเซียแทน มันถูกโพสต์ในเวลาใกล้เคียงกันก็คือวันที่ เก้า สิงหาคม จากนั้นก็เลยเกิดเป็นเทรนด์ของการทำให้ประเทศใดประเทศหนึ่งหายไปจากแผนที่ของโลก และระบาดในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ การตอบรับของมีมนี้เป็นที่นิยมและค่อยกลายเป็นการทำอะไรให้หายไปหรือทำอะไรบางอย่างให้มันผิดแพลงไปครับผ่านการกระพริบตาที่เพิ่มเข้าไป ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการถูกลอกเลียนแบบมากที่สุด มาจากผู้ใช้ที่ชื่อว่า Textile George ที่อัปโหลดวิดีโอในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมลงในช่อง YouTube ของเขา เขาทำให้ประเทศฝรั่งเศสหายไป ต่อมาก็มีการเพิ่มความสร้างสรรค์มากเข้าไปขึ้นเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการเพิ่มความคาดไม่ถึงของวัตถุที่ทำให้หายไปหรือเพิ่มเข้ามา ตัวอย่างเช่นมนุษย์อวกาศที่ออกไปนอกอวกาศและพอกระพริบตาปุ๊บทั้งโลกก็กลายเป็นโอบามา
But if you close your eyes, does it almost feel like
ต่อมาตัวเพลงก็เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ผู้เล่นเกม Sandbox อย่าง Roblox รวมไปถึงสังคมเกมอื่นๆก็เช่นกัน ส่วนแนวทางนั้นก็ทำนองว่าสิ่งของบางอย่างอะไรบางอย่างก็หายไปหรือเพิ่มเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง หรือจะเป็นผลลัพธ์ของเกมที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดขึ้น และหลากหลายไอเดียอีกต่างๆนานาครับ อย่างไรก็ตามมีมนี้เป็นมีมที่มีความเกี่ยวข้องกับมีม What if it was just a dream ที่เป็นมีมว่าด้วยการพูดถึงประเด็นหรือสิ่งที่น่าสนใจในอินเทอร์เน็ตหรือแม้แต่ผู้คนที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตนั้นไม่เคยมีอยู่จริง อีกทั้ง What if it was just a dream นั้นก็มาจากกระทู้ r slash ok buddy retard เช่นกัน และมีความเกี่ยวข้องไกลๆกับมีม Oh you finally awake หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ you hit your head really hard ซึ่งเป็นมีมว่าด้วยทุกอย่างและสถานการณ์ที่เราประสบพบเจอนั้นเป็นแค่ความฝัน ความจริงที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง หรือไม่มีหลักฐานของมันอยู่เลย ซึ่งเป็นมีมที่เกิดจากสถานการณ์ปี สองพันยี่สิบ ที่โหดร้ายในแต่ละอย่างที่มนุษยชาติได้เผชิญ ขณะที่แซวกันว่ามันต้องเป็นฝันร้ายอะไรบางอย่างแน่ๆ แล้วมันก็แปลกแยกแตกแขนงไปเป็นการย้อนกลับไปเป็นวานร นั่นก็คือความฝันทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นจากการที่คุณเป็นลิง และก็ตกจากต้นไม้แล้วก็ทุกอย่างก็ฝันไปเอง ซึ่งแน่นอนครับมีมนี้ก็เป็นการพัฒนามาจาก Le Monk หรือ Monkey Meme ซึ่งผมจะพูดต่อในตอนไหนก็ไม่รู้ กด Subscribe ไปด้วย กระแสของมีมนี้มีผลจนมาถึงปัจจุบัน และยังคงเป็นที่ค้นหาสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในดนตรียุค สองพันสิบ เรื่อยๆ อีกทั้งแฟนๆของวง Bastille ก็รู้สึกดีไม่น้อยที่เพลงของวงนี้เริ่มมีแฟนๆเข้ามาติดตามเพิ่มขึ้น และหลายคนถึงกับประยุกต์ไปว่าถ้าปี สองพันยี่สิบ ไม่เคยเกิดขึ้น และทุกอย่างมันเป็นเรื่องฝันไปหรือว่ากระพริบตาแล้วมันก็หายไป เหมือนกับวิดีโอที่คุณดูอยู่นี้มาจากปี สองพันสิบสาม ตั้งหากล่ะ
But if you close your eyes, does it almost feel like
ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ สองพันยี่สิบเอ็ด กูอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจังเลยวะ กูจะได้ไปซื้อแลมโบ มั้งเฮียแลมโบเฮียอะไรที่บ้านยังไม่มีที่จอดรถเลย